ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่า ทุกท่านทุกคนนะครับ ผมให้ เอฟ ซี ชมเหรียญที่มีความงดงามเข้มขลัง ด้วยบารมีขององค์เกจิองค์นี้นะครับ นั่นคือเหรียญพระครูบวรสมณคุณนะครับ วัดศูนย์กลาง แก้งสนามนางนครราชสีมา ซึ่งด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงพ่อพระครูบวรสมณคุณ ครึ่งองค์นะครับใช้ด้วยข้อความวัดพระครูบวรสมณคุณ และเป็นเหรียญรูปวงรี มีวงรีล้อมรอบ ด้านนอกเหรียญนะครับ และพลิกไปให้ชมด้านหลังเหรียญประทับยันห้าหรือยันพระเจ้าห้าพระองค์ อยู่ตรงกลางเหรียญใช้ด้วยข้อความวัดศูนย์กลางตำบลแก้งสนามนาง อำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาสองร้อยสี่สิบนะครับ เป็นเหรียญเนื้อไกลทองที่ได้รับความนิยม และมีความคมชัด สวยและเข้มขลังมากๆนะครับ ผมเคยรีวิวเหรียญรายการของพระครูบวรสมณคุณหนึ่งเหรียญไปนั้น เป็นเหรียญเนื้อทองแดงที่ นะครับ มีรอยสึกนะครับ แต่เหรียญนี้ดูสมบูรณ์แบบมากๆนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ